โอกาสนี้มันดาท่านพุทธบริศัทธ์ทั้งหลายได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปก็จยขอแนะนำในการปฏิบัติในด้านพุทธานุสติกรรมฐานมันเป็นกรรมฐานคู่ปรับหรือเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริต ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเ็เคยแนะนำให้ปฏิบัติกันอยู่เป็นปกติที่แนะนำบอกว่าเไปา้ายใจเข้านึกว่าพุทธเวา้ายใจออกนึ่ว่ทโทคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานให้ใจเข้าใ,ใจออกเป็นอนาปานุสติกรรมฐานเนื้อส่วนใหญ่ ขบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่แนะนําในการปฏิบัติก็จะใช้คำพุทธโธเป็นปกติั้งนีพ่ออะไรูุกังกอนไม่ในการให้ทานก็ไม่มีรักษาสิงห์ก็ไม่มีจะยกมือไหว,พจจวไ้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายที่่านหน้าบ้างจะครั้งหนึ่งก็ไม่มี <c oughs> แต่ว,ว่าเวลาจะตายนิกถึงความดีเอาองค์สมเด็จปจินสีอิ่งแค่ชั่วระยะเวลานิดเดียวเขาก็ไปสู่สวรรค์ชั้นเทวโลกชั้นดาวดึงสเทวโลก <c oughs> นี่เป็นอันวามนาจพระพุทธานุสติกรรมฐานมีกำลังมากแล้วก็มีท่านหนึ่งเช่นสุปฏิทิตาเทพบุตรคนนี้สร้างกรรมชั่วตลอดการของชีวิต เป็นชื่อวสินห้าประการทำลายหมดทุกขอและไม่เคยไม่ได้มีความไม่ตาปราณีใดๆแต่ว่าพอเวลาจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรโชวขณะเดียวตายก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดินสถิวโลกขั้นไปพบพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ ฟังพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอุณิตวิชัยสูตรจบเธอก็เป็นประสูดาบันนี่แสดงเห็นว่าอำนาจพุทธานุสติกรมมฐานี่มีกำลังใหญ่วันนี้ที่ะได้พูดถึงพุทธานุสติกรมฐานว่าการเจริญพุทธานุสติกรมมฐานนี่มีสองแนวด้วยกัน แนวที่หนึ่งที่บรรดาครูบาอาจารย์หลายแนะนำกันมาก็คือให้ใช้คำาวนาว่าพุโทโธเป็นพื้นเพราะคำว่าพุโทโธเป็นบรรนาความดีของพระพุทธเจ้าและเป็นถ้อยคำสั้นๆไม่ลำบากกับการภาวนาเป็นนยโยบายที่สามารถจะคุมกำลังใจได้ดีโดยใช้ควบคู่กับอนาปานุสติกรมทฐาน ให้เวลาใ,ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโพสองคำเพียงเท่านี้ไม่เหนื่อยไม่ลำบากในการภาวนาและวิธีภาวนาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาเพื่อจิตทรงคำว่าพโพเขไว้เพื่อยึดพัฒนามความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจาะนะ้าเป็นศรัทให้มีอาการเคยชิน การภาวนาคำว่าพุทโธนี้มีคุณประโยชน์สูงสุดถึงพรหม,มโลกหมายความว่าถ้าเราได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆมีกําลังสูงจริงๆที่เราภาวนาแบบนี้เราก็เป็นพรหมได้ถ้าเป็นพรหมได้เรื่องจะเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นเทวดานั้นเป็นเรื่องมาสําคัญตัวต่งกว่าพรหมนี่เป็นวิธีอันหนึ่งที่แนะนําให้การปฏิบัติ อันนี้มีวิธีหนึ่งที่จะปฏิบัติพุทธานุสติกมรมฐานนั่นก็คือพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิโดยกำหนดรูดล้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกแล้วใช้คำภา,าวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใยอ,อกนึกว่าโททรงอารมณ์จิตให้สบายจิตทรงสมาธิเว้นจากนิร์วรน้าประการได้เอมีอารมณ์จิตผ่องใส ไม่ย่องไม่พล่องแวะแอารมณ์อารมณ์ส้าพประการไม่ยุ่งกับกิจอื่นเป็นอนว่าจิตของเราทรงสมาธิมีกำลังพอใช้ได้ถ้าถึงชานสีได้ก็ยิ่งดี <c oughs> ถ้าไม่ถึงชานสีก็ไม่เป็นไรเพราะจิตสบายใช้ได้นี่ก็กลับมาขยับขยายจนใช้อารมณ์เป็นแนวที่สอง แล้วก็มาไครค่คนทุกพระมหาคุณนาที่ควรก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัพทธเจา้าว่าพระพุทธเจ้าที่เขากล่าวคำวัาดีเนี่ยมันดีตรงไหนหาดีกับพระพุทธเจา้าความดีพระเจ้าก็มีอยู่ว่ามีพระมหาคุคนนาที่คุณกระพงสัตว์ทรงแนะนําสิ่งที่ควรละสิ่งที่ไม่ดีให้ละทิ้งไป ให้ปฏิบัติจนให้สอนให้เราปฏิบัติในความดีทรงแนะนำทำจิตแค่ของใสอาศัยพระมหากุณาธิคุณที่พระองค์เป็นก้าอรหัรแล้วอารมณ์จิตหมดจากกีเลสเป็นสมุทเทตระหันถ้าไม่ห่วงใยพวกเราพระองค์ก็มีความสุข แต่ว่าที่พระองค์จะต้องเสด็จพระแทงเสด็จพระแพร,ระธรรมเทศนาโปรโดเวไนยสัพสัตในสมัยนั้นก็มีความลำบากยวดยานพาหนะก็าหายากไปไหนก็ต้องเดินไปแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบมมัาสนดาก็ไม่ยอดท้อไปสอนไม่มีค่าจ้างรางวัลอาหารที่จะบริโภคเข้าไปหรือจะฉันเข้าไปก็ไม่แน่น,นักว่าจะมีของดีของที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ พระองค์ไม่มีความหวังในลาบสการะใดๆทนความน้ำบาศสอนพวกเราเราพุทธบริษัท <c oughs> อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่เราลืมเสียไม่ได้เพราะว่าพระธรรมคำส,สอนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสอนญย่านดับแรกสอนให้เรารู้จักการให้ทานเป็นการทำลายณงความชั่วของจิตคือความโลภ ความโลภเป็นสภาวะทำจิตให้รารอนการให้ทานมีจิตประกอบด้วยเมตตามีความเยือเกเย็นของจิตเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็มีความสุขทานังสัก,กโสทานนังยังกล่าวว่าทานเป็นปัใจจัยให้ไปสู่สวรรค์นี่การให้ทานมีชีวิตมีชีวิตอยู่เรามีเพื่อนมากเพราะคนที่รับทานย่อมเป็นที่รักกับบุคคลผู้ให้ทาน เราก็ถือว่าเป็นผู้มีคุณงามความดีทรงเคารพเขานในเมื่อเรามีเพื่อนมากเราก็มีความสุขเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขที่ความสุขในปัจจุบันแต่ผลของทานนี้ก็ยังเป็นปัจจัยตายและให้เกิดบนสวรรค์นี่เป็นความสุขใหญ่ โดะการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ตัดโทสะพยาบาทคือความไฟร้ายที่มันเผาจิตให้เราร้อนโดยอำนาจการให้เราทรงพรมีหานสี่คือทำจิตให้เป็นสุขเดยอำนาจของความรักในเพื่อนมนุษย์สัตว์สงสารในเพื่อนมนุษย์สัตว์ไม่ชาร์ดอย่าในเพื่อนมนุษย์สัตว์ไม่ให้นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย แล้วก็ทายิก็เพียงพำไปเราก็ไม่ซ้ำเติมให้รับความเดือดร้อนแต่จริยาแบบนี้เป็นจริยาของความดีสร,ร้างอารมณ์จิตให้เยอกเกินเราเป็นคนไม่มีโทสะไม่มีความโกรธไม่เป็นกาตนเป็นสตรูกับบุคลใดอารมณ์จิตใจก็เป็นสุขนี่ความเป็นสุขแตนฐานะที่ทรงพรม,มีหางสี่เราจะมีความสมบายไม่เดือดร้อนไม่หวั่นไหว มีความสุขกายสุขใจอยู่เป็นปกติแในสมัยที่เป็นมนุษย์ถ้าตายไปแล้วอาศัยการทรงบริหารวรมมีหารสี่เป็นปกติเราก็เกิดเป็นพรมพรหมวิหารแปลว่าที่อยู่ของพรมบุคคลใดที่จะเป็นพรมได้ก็ต้องทรงคุณธรรมสี่ประการนี้ประจําใจเป็นปกตินี่เป็นพรมเรามีความสุขก็เ,เป็นเทวดามาก เพราะผมจะประมีกายวิเวกอยู่ด้วยอำนาจธรรมปีติทรงชานตลอดเวลาก็ดีสามองค์สมเด็จพระมหากุรปาได้ทรงแท้นำให้เราเรื่องความยึดมั่นถือมันในขันห้าเพื่อเห็นว่าโรกลณารุารอัตภาพร่างกายคือขันหน้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตน้น มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่คนเราเราไม่มีในขันหา้าขันห้าไม่มีในเราเพราะว่าร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟเข้ามาประชุมกันเป็นร่างมีอากาศสักธาตุจุกไว้แทนช่องว่างมีช่องว่างที่ไหนมีอากาศแทรกอยู่ที่นั่นให้เต็มแล้วก็มีวิญญาณในธาตุคือประสาทสร้างความรู้สึกในการกระทบกระทัทง่ง องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าสิ่งและกิจการนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคคราวเท่านั้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่มกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราห้ามตามไม่ได้ท่านบอกงอ์สมเด็จพระจอมไตรยสุนทรว่าเธอท่านหลายจงละเสียจงวางเสียจะมัวเมาในพันห้า ถ้าเรามเมาติคิดว่าการเกิดมีกันห้าเป็นของดีเราก็จะไม่หมดทุกข์ถ้าว่าเราเพื่องขันหา้าขึ้นได้แล้วเราก็จะมีความสุขเือพ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรมบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์เดรัยฉ้านบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างวนกันไปวนกันมาอย่างนี้หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ นี่พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนามีมากอย่างนี้ฉะนั้นพระบุราณาจารย์เึิสอนให้เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าอันนี้ความดีพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้แล้วเรารู้แล้วเราควรจะทํำยังไง <c oughs> นี่เป็นแนวปฏิบัติที่สองเป็นแนวปฏิบัติที่หนึ่งภาวนาว่พุทโธก็มีค่าสูง ในแนวที่สองนี้ก็พิจารณาอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เราก็มานั่งพิจารณาดูว่าความทุกข์มีจริงตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไหมเมื่อพิจารณาแล้วเราก็เห็นว่าไอ้ความเกิดที่มาเต็มไปวยความทุกข์จริงๆมันมีความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบาย มีอารมณ์ไม่ปกติมีอาการขัคข้องอยู่เสมอมีความสุดสงคันหา้านัะนจราวิทุขาที่ความบอกว่าความแก่ก็เ่ทุกมาเล็กถึงความแก่มาเทียบกับสมัยที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวพอแก่ไวล้วหูก็ฟาดตาก็ฟังผมก็หงอกฟันก็หกักกำลังร่างกายก็ไม่ดี สติสมัมปัญญะก็ไม่ค่อยสทรงตัวมีความวางอนเงียนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการข้องตัวเลยก่อนพอมาในตอนแก่ทําไม่ไหวจะต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยไอ้ตัวที่ต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์มากเพราะถ้าเขาไม่ช่วยเราก็เราก็นั่งเป็นทุกข์เวลาที่เขาช่วยเราก็เ,าเต็มใจช่วยกว็ดีแต่เขาไม่เต็มใจช่วยกว็ดีก็สร้างความออัดใจ เป็นอันว่าความแก่เขา้ามาถึงเรานี่มันเป็นทุกข์จริงไหมนั่งพยยนนิจารณาดูต่อไปองสมเด็จพระปรเมครุกล่าวว่ามรณะทุกขังความตายเป็นทุกข์ในความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพลาดจ้ของรักของชอบใจเป็นทุกข์นี่เราก็มาน,นั่งดูเป็นความจริงว่าสิ่งที่เรารักพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเต,ยโ,ตโซโก ปีตชาย,ยเตีไปอย่างความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายทั้งหลายที่จะมีขึ้นกับเราก็เกิดจากความรักดังนี้พะอะไรรู้ว่าถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เสียใจในเมื่อเสียง,งหลาเรเห่านั้นต้องพัดพ่าจ,จากไปหรือมีอันตรายดูตัวอย่างบ้านจะมไ,ไม้ไฟก็ไหม้น้ำก็ท่วมลงก็พัดพัง กี่ร้อยหลังกี่พันหลังเราไม่เคยตกใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบ้าน,น,นบ้านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ทรัพย์สินของเราเราไม่รักแต่บ้านของเขาเป็นตึกใหญ่ๆพังเราไม่มีความรู้สึกถ้าบ้านของเราเป็นเป็นบ้านกระท่อมเล็กๆน้อยๆถ้าสูไฟไหมตู้ลมพัดพังเราสเสียเนใจมีความทุกข์ นี่มันทุกข้ออะไรทุกข้อเรารักบ้านหลังนั้นตอนนี้มาสภาพของร่างกายฉบ้านเขาตายให้เราดูวันหนึ่งไม่รู้เท่าไรความเสเทือนใจไม่มีในเราเพราะเราถือว่านั่นมันไม่ใช่บ้านของไม่ใช่ร่างกายของเราแต่ว่าความตายจะเข้ามาถึงเราเข้ามั่งเป็นยังไงดิ้นรนไม่อยากจะตายทั้งๆนี้รู้อยู่แล้วว่าความตายนี่มันหนีไม่ได้ ไม่มีใครสามารถจะหนีความตายได้เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็ต้องมีความตายไปในที่สุดเรารู้เรารู้แต่เพียงว่าคนอื่นเขาจะตายแต่เราไม่เคยนึกว่าเราจะตายี่อาการอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นมาจากอย่างเรามีความทุกข์อย่างนี้พะอะไรเพราะเราเข้าไปยึดมัน่นถือมั่นมันมเกินไป คิดว่าแต่ภาพร่างกายนี้มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยมันจะต้องไม่แก่และมันจะต้องไม่ตายแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดา,ามันก็ต้องแก่มันก็ต้องตายเป็นอันว่าบราิจารณาตามกระแสพระสัทธมเทศนาขององค์สมเด็จประจอมใจแร้วความเกิดมีจริงความเสื่อมมีจริงความตายมีจริงความเกิดเป็นทุกจริงความพัดพลาดจากของักของชอบใจเป็นทุกจริง และสิ่งที่จะคลายความทุกข์มีไหมเราก็เข้าไปยึดถือเอาองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสั์สันดาเป็นหลักเพราะท่านเป็นกษัตริย์สุคุมารชาติมีทรัพย์สมบัติมากมายมีความสุขความสบายถ้าในฐานะที่เป็นมนุษย์จะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นซ <c oughs> ึ่งเป็นมีสัยที่มนุษย์จะพึงหาได้ท่านต้องหาได้ด้ความสะดวกสบาย แต่ว่าทําไมองค์สมเด็จพระจอมไตรยบรมสารดาจึงไม่อยู่กับสิ่งท้หลายเหล่านั้นปลีกตัวออกสู่ป่าสแวงหาพิเนศรมก็เพราะว่าสิ่งทหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ปกครองเก็บพระองค์คนก่อนๆเขาปกครองมากี่มาแล้วไม่รู้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชั่วคนแต่คนที่ปกครองทางของทลายเหล่านั้นเขาก็ไม่ทรงตัวอยู่เขาก็ตาย ตายไปแล้วคนอืน่นก็บกครองต่อคนที่ปกครองต่อมาก,ก็ตายอีกเป็นอันว่าสิ้นชีวะทรัพย์ที่น่ารักไม่ใช่เสนะไม่ใช่ดีเพื่ง <c oughs> นีแท้จริงพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็มาพิจารณาทร่องอัตภาพร่างกายก็ได้เทวทูตสี่คือที่พระองค์เห็นเด็กเกิดใหม,ม่เห็นคนแก่เห็นคนตาย รู้สึกว่าเกิดความสลดใจเด็กเกิดใหม่ตัวเล็กแต่ไม่ช้าก็โตขึ้นแล้วก็แก่แล้วก็ตายจริงคิดว่าสิ่งที่พ้นความตายอาจจะมีบัลลังองค์สมเด็จพระจินศสีเห็นสวรรณะคือพระที่เทวดาแสดงให้ปรากฏแต่ความจริงเด็กจะคเพแก่คนตายนันก็เหมือนกันเป็นเรื่องทเทวดาแสดงให้ปรากฏ เมื่อโรคมีความสลดประการเกิดแล้วมันก็มีแก่แล้วก็มีตายอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรต่อไปเห็นสมณะเข้าถานในชนะในชนะกขบอกว่านี่พระเป็นผู้พ้นจากกิเลสพ้นจากความทุกข์องค์สมเด็จพระผู้มีพระบาคเจ้าสแสวงหาความสุขโดยการคิดว่าหนีออกจากราชสมบัติ นีจากมลชนไปเจริญพระสูไปเจริญสมณธรรมในป่าสิ้นเวลาหกปีได้การคุน้นคว้าแต่ยังไม่พบต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดสินระไทยในระหว่างกลางเลนหกนั่งอยู่ที่โคนโพมียญ้าคาเป็นพื้นรองนั่งขัดสมาธิตั้งจิตไปว่าชีวิตของเราจะตายไปพปอดี เลือดและเนื้อของเราจะแห้งก็าตามทีถ้ายังไม่สําเร็จพระสมาสัมโพธิยานเพียงใดเราจะไม่ลุกจากทีน่นี้นี่เราก็มาพิจนนารณาทั้งปฏิปทาขององ์สมเด็จปฏิเนสีว่ามีที่บาสีครบถ้วนแลวในวันนั้นเองพร,ระองค์ก็ทรงจิตเป็นสมาธิโรกลงกาลังใจฌาาสมาบัติใดๆที่เคยได้มาแล้วก็ปรากฏหมด ในยามต้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ปุเพนิวาสานุสติยานคือรดลึกชานได้ในยานมีสองได้จุตูปปาติยานหรือว่าทิพเจรุญยานสามารถดูการเกิดและการตายของสัตว์ก็พิจารณาด้วยการเกิดการตายและตัวเองตายมาแล้วกี่ชาติเกิดมาแล้วกี่ชาติก็ทราบหมดเป็นกำลังใจองค์สมเด็จพระสุคตตัดขันห้า คือไม่ประว no so ิงอยู่ในร่างกายชุกร่างกายไม่มีประโยชน์เราจะแสวงหาความดีต่อไปยามนี้สามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาจึงได้เข้าถึงอริยสัจสีปัญญาเกิดขึ้นเห็นว่าอาการของคนมันมีปัจจัยอยู่สี่ขึ้นหนึ่งทุกทุกอาการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วก็ตามแบบเวลานี้เวลาพูดมันน้อย ถ้าอะไรหนอเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ค้นได้ว่าเพราะความอยากเป็นสำคัญอยากเกิดอยากมีสามีอยากมีปัญญาอยากมีทรัพย์สินอยากมีลูกอยากมีหลานอยากเกิดต่อไปตัวอยากนี้เป็นปัจจัยให้เป็นความทุกข์ก็หาทางตัดทุกข์ต่อไปว่าทุกข์จะสิน้นไปได้ก็ข้อหนึ่งอาิตเสียนสิกขาเรามีศีลบริสุทธิ สองอธิจิตสิศขามีสมาธิจิตตัมั่นสามอธิปัญญสีสามอธิปัญญาสิขามีปัญญาเฉลีฉลาดมีกำลังคือเมียมนาจตัดชัน้นธากุกาาัมราพระในตภาพร่างกายเทสินไปคิดว่าขึ้นที่วร่างกายที่ประกอบไปกันห้ายอย่างนี้เราจะไม่มีมันอีกสิ่งที่เราต้องการก็คือความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ก็ได้แก่การไม่พอใจในความเป็นมนุษย์ในทิวดาหรือผมโดยนิยมแล้วต้องการพระนิพพานเป็นทีไปนิอองสำเ็จไปจอมไตรกำหนดจิตอย่างนี้ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเจริญพุทธานุสติกรมันถัยก็ควรจะเจริญทั้งสองแบบเพื่ออันดับต้นภาวนาว่าพุทโธผู้กับลมให้ใจเขาออก พอจิตสบายก็พิจารณาตามกระแสรัสทธรรมทศสนาขององค์สมเด็จไปจอมไตรที่เทศไว้ตามที่กล่าวมาแล้วโดยย่ออย่างนี้ภายในไมชาจิตก็บมดาแทงพุทธบริษัทก็จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางคือความเป็นประสูดาสกิทาคานาคาลาลาหันอรบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนำบรรดาแทนพุทธบริษัทในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน เวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปเขามันได้ทต่พุทธบริษัททุกท่านตั้งกายตรงดำรงจิตให้ม่นกำหนดรูดล่ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัจาิายเศัยิงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา